บอยสิริชัย อันนี้ตำนานนี่
ตำนาน
ตำนาน
ตำโดนโดน
โดน โดนคักเลย
ตำนานเนี่ยมาตำกันแต่ก่อนนี่เขาเพิ่นบอกว่าช่วงอยู่ระเบียบวาทะศิลป์นี่เพิ่นว่าเทพบุตรสามเทพบุตรระเบียบวาทะศิลป์บุตรเด
ครับผมพอเขาออกจากกันแล้วมาร่วมกันอีกรอบหนึ่งเขาก็เป็นสามเทพธิดานะครับ
บ้าน
อันนั้นเขาจังไปบอกกันในกลุ่มแน่
จ้า
ให้ได้บอกกันในกลุ่ม
ตั้งแต่กี่มากมากเด้อค่ะป้าดเป็นผู้คอรอแคเลอายุ15 16 ปีนี่โอ้ยพี่อ่อนมากหลาย
อัน
ไอ้เต้าครับจังสี่เนี้ยค่ะ
อันแต่กี้เป็นคอรอแคเรียอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มาสามอันผู้ร่วมกันนาเต็มจอเลยได้อค่ะ ตอนนี้
ตะกี้เป็นคอรอแคเล
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เด้
ตูบสูบตาบซาบ
ว่าสิว่าแล้วบ่กล้าว่าที่เหลือ
มึงคือบ่เว้ารถล่ะ
บ่กล้าเว้าแม่
บอให้ผู้ข้างๆมึงอันนั้น
มึงได้ยินกูห้องรักน้องพรบอก
คอยได้ยินเต็มสองหู
กูว่านักดนตรีซุ้มนี่เล่นบ่ถือกูเด้ นี่หลีบ่ให้เกียรติศิลปินรับเชิญเด้เนี่ย
บอแมน เจ้าลองบ่ถือเพื่อนเดี๋ยวนี้
ยังไม่ต้องหัวหน้าบอยกองคนกูจู้หลองอยู่
เกิดเป็นคนอย่ามาหาโทษเจ้าของ
เออ
โทษพื้นสะก่อน
ค่ะ
อย่ามาเก็บความอึดอัดไว้อันใดบ่เป็นตะเว้าเว้าไว้โลด
แมนค่ะ
สะเพาะเสียงข่อยบ่หอดมันหันเห็นบ่มันเป็นย้อนมุเจ้านี่ตีนักดนตรีแหม
นก
ฮะ
คติประจำใจของอ้ายอ้ายบอกไว้เลย
ปากใดครับ
หนึ่งเกิดเป็นคนอย่าปล่อยให้เจ้าของหิว
เออ
สองอย่าปฏิเสธความรัก
เออ
ผู้ใดมามักนี่มักมันคือกันมักเป็นตะพื้ตะพื้โลดสาม
เออ
อย่าเก็บความอึดอัดไว้ อันใดบ่เป็นตะเว้าเว้าแมนไปเลย
โอเค
ไปว่าจะเบ้ายังก็เบ้าไปเลยติ
แมนเขาจะไปหาย่อมคน
แม่นบ่
อีที่มาทรงเจ้าอยู่ปากทางบางเนินซื้ออย่างเกาะ
แน่มึงเบาความนั้นความมีแล้ว
เขาว่าอยากเบ้าอย่างก็เบ้าแล้วเนาะผมก็เบ้าความจริงแล้วเนาะ
มุกข่อยบ่ได้อยู่น้ำกันอยู่นี่
หัวหน้านกครับผมดกแล้วนะตอนนี้ ผมดกแล้วแต่คุณจะผมบางๆได้เสยมากจังสิแหม
บ่ดกบ่ดกจะได้ไปซักเส้นหนังหัวเรียบร้อยเลย โอ้โหพี่ไม่ไง
เอาความอึดอัดเนาะ
บ่บาแต่เฮาดิอันบัดเจ้าของมาสั่นและเคี้ยว <laughs> อย่าง
ได้
เอากำลังใจมากอดมาเติมพลังให้กันเนาะก่อนเฮาสิได้ซ้อมแล้วก็เปิดฤดูกาลให้พี่น้องได้เห็นผลงานกัน
ครับ
นกพงศกร
ครับ
แล้วของเราก็โอ้จะเป็นหลายเนาะสองวงสามวง
สองวง
เออคือเฮ็ดหลายแท้
วงแรกเงินมันบ่เหลือ
เลยลองเบิ่ง
แสดงว่าวงสองนี่มันสิเหลือหลายด้วยเนี่ย
เฮ็ดไปเฮ็ดมากกับบ่เหลือคือเก่าตอนนี้คอยเริ่มขึ้นยากขึ้นคู่มือคู่มือแล้วล่ะ
อันนี้เดมีจักวงปีนี่มีจักวง
โอ้ยแต่วงแรกให้มันหลอดก่อนเท่าตอนนี้
วงไอแมนกับเด็กออดิชั่นมาใหม่หลายคือกัน
เออ
ศิลปินหน้าใหม่ ศิลปินคุณภาพหลายท่านนะครับผม มาอาศัยใบบุญหมอลำขวัญใจแฟนไอแมนจักรพันธ์ มีโอกาสได้ไปซอยเพิ่นแล้วไล่ก้อนนี่
ไอ้บ่ได้ไป บ่ทันได้ไปนำหมู่จัก
ไล่นา ไล่นา
สิไป
แล้วสิ เว้าแล้วนะ พี่น้องเป็นพยานนะครับ
เอาไป ครับ แต่นี่ก็ตั้งใจมานี่
ไอ้ก็ตั้งใจมา นกพงศกรก็ตั้งใจมา แมนจักรพันธ์ก็ตั้งใจมา
แม่นครับ
ทุกคนตั้งใจมาหาแต้วสุกัญญา
ครับ
นะครับ แล้วก็น้องเต้าหยองอีก
แม่นบ่ล่ะ
บ่ได้มานำหมู่นะครับ
น้องเต้าหยองติดภารกิจด่วน ด่วนค่ะ ด่วนมาก
โอ้ยเนาะ คันแม่นนั่นเชอรี่บ่บอกนี่ผมว่าได้เลย
แล้วก็คนน้อย
คนน้อยน้อง
ของหมอลำเสียงวิหค
ฮอดแล้วที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ค่ะ แต่งหน้าแต่งตาพอพี่น้องในกลุ่มปิด